อันนี้เขาแนะนำให้ข้อมูลให้เบาะแสเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องการ นะขอบคุณกิ๊กมากนะ
ค่ะ
นะเริ่มจำได้แล้วออย อ่าหนู
ค่ะ
โออ่า สองที่เขาอยากให้เรานะมาเข้าโครงการแล้ว เขาต้องการให้เรารู้จักตำรวจ รู้ยังว่าชื่ออะไรบ้าง
ค่ะผม
นะ
จำได้เป็นบางคนชื่อยาวค่ะบางคน
เอาชื่อเล่นมีไหม
จำจำได้แต่จำได้ไม่หมดเพราะว่าคนเยอะอะค่ะ
อ่า เอาชื่ออ่าเงี้ยโอ้จำใครได้
จำพี่แหลมได้เลย
พี่แหลม อ่าคนเนี้ย
ไม่รู้ครับ
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ใช่อันนี้ชื่อหมา นะถ้าหนูจำไม่ได้เนี่ยแสดงว่าตำรวจนั่งห่วย
จำได้คนชุดนี้หมดเลยจำได้หมดเลย
อ่าแล้วนี่ชื่ออะไร
ของวินัย
ของวินัยนะ อย่างเงี้ยนะครับขอบคุณนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปจำเขาได้ นะครับตำรวจต้องทำให้พวกเราจำให้ได้เพราะอยู่กันเป็นเดือน นะครับอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรผมก็จะเรียกไอ้หมา นะจนกว่าพวกเราจะรู้ว่าเขาชื่ออะไร นะครับอันนี้ชื่ออะไร คนนี้ ชื่อแมว นะดาบแมวผู้กองแมวที่อะไรก็เรียกไปชื่ออะไร แหลม ชื่อแหลม อันนี้ไม่ต้องไปรู้จักหรอก
ค่ะ เพราะเขาก็ เขาเป็นคนถามข้อมูลหนูค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนจับเรานะ
ก็หนูว่าสมัครเขาจะจับได้ไงล่ะคะ
อ่าถูกต้องครับ ข้อดีของการมาเข้าโครงการ หนึ่งได้บำบัดรักษา สองไม่มีประวัตินะไม่เสียประวัตินะครับเราสามารถไปรับราชการไปทำอะไรก็ได้ นะครับในกระบวนการทหารตำรวจนะไปได้หมดข้าราชการ เพราะไม่มีประวัติให้รู้เลยนะครับ ข้อดีที่สามก็คือได้รู้จัก
ตำรวจเอกพันธ์น้อยผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองห้าครับครับ
มาตรวจเยี่ยม นะครับการทำโครงการนะ ชุมชนยั่งยืนของโรงพักคลองห้านะครับ แล้วก็ทราบว่ามีพวกเรานะที่สมัครใจบำบัด นะครับ ดีใจนะครับที่สมัครใจ นะครับเคยเสพหรือว่ายังเสพอยู่
เคยเสพ
เคยนะพวกเราเคยนะ แล้วเหตุผลเนี่ยทำไมถึงมาสมัครใจเข้าโครงการ
ก็โครงการดีอะค่ะน่าเข้า แล้วมันดีกับตัวเราด้วย
อืม แล้วหนูอ่ะ เหมือนกันนะ ของเราคิดว่าไงโครงการนี้
เห็นเพื่อนไปทำงานดีๆก็อยากมีงานทำอะค่ะแต่ว่าตัวเองคือเมื่อก่อนเที่ยวแล้วกลัวเข้างานไม่ได้ก็เลยมาค่ะ
อ่า อ่าของหนุ่มอ่ะ
ก็เจตนา
อืม อืม เยี่ยม นะครับนี้ ก่อนหน้านี้นะครับโรงพักคลองห้าเนี่ยเขาก็ทำโครงการปักกลด นะครับอันนี้โครงการชุมชนยั่งยืนเนี่ยมาต่อยอดปักกลด นะคือเราต้องการเนี่ยที่จะนะนอกเหนือจากมีแค่ตำรวจกับนะพวกเราหรือชาวบ้านหรือผู้นำชุมชนแล้วเนี่ย จริงๆแล้วก็มีฝ่ายปกครอง นะครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็มีสาธารณสุข พวกอสมพวกอะไรพวกนี้ นะครับเขาจะมาร่วมในกระบวนการ นะในการดำเนินการตามโครงการเป็นไปขั้นตอนของมัน ไอ้ยาพวกนี้นะครับมันอยู่ที่ใจแล้ว นะถ้าเราใจเราแข็งพอนะครับแล้วเราก็ต้องการเลิกจริงๆเนี่ยมันทำได้นะ นะครับให้สัญญาแล้วนะ นะครับเลิกให้ได้ นะครับนะพอเสร็จโครงการแล้วเราก็มีนะให้รางวัลให้อะไรเราด้วยนะ นะครับในฐานะที่เป็นผู้กล้า นะเขาเรียกผู้กล้านะครับกล้าที่จะมาแสดงตัวกล้าที่จะมาสมัครใจบำบัดรักษา แล้วก็เลิกได้จริงๆนะครับเขาต้องการอย่างนั้น